รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
The Destination.
สนับสนุนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล คุณคือผู้ให้ทุกการให้ให้คุณค่าที่ยั่งยืน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทาง และตอนนี้นะคะมินก็อยู่ที่จังหวัดลพบุรีค่ะ ที่นี่นะคะก็เป็นทั้งฟาร์ม เป็นทั้งคาเฟ่ร้านอาหารนะคะ แล้วก็เป็นทั้งที่พักนะคะรับรองได้เลยว่าคุณผู้ชมนะคะที่มาเที่ยวจะต้องสุขกายสบายใจสบายดี เพราะว่าที่นี่คือสบายดีคาเฟ่ฟาร์มแอนด์รีสอร์ทค่ะ แต่ตอนนี้นะคะมินก็อยู่กับพี่กรณ์เจ้าของสบายดีคาเฟ่รีสอร์ทแอนด์ฟาร์มแล้วล่ะค่ะ
ครับผม
พี่กรณ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่กรณ์ค่ะชื่อที่นี่สบายดีคาเฟ่
ใช่
รีสอร์ทแอนด์ฟาร์มฟังแล้วแบบดูครบเลยนะคะ
ครับ ครับผม
ที่นี่มีกี่โซนคะ
มีสาม โซนครับผม
ค่ะ
จะมี หนึ่ง โซนส่วนคาเฟ่ไอ้ตัวนี้จะเป็น indoor จะมีแอร์นะครับผม
อืม
และส่วนที่ สอง ก็จะเป็นโซน outdoor ก็จะเป็นบ่อน้ำกระท่อม
ค่ะ
แล้วก็มีใกล้ชิดธรรมชาติครับผม และส่วนที่ สามก็จะเป็นที่พักรีสอร์ทจะอยู่ด้านหลังของเรา
อืม
ครับผม
อ๋อได้ข่าวว่าที่นี่มีฟาร์มด้วยให้ทำกิจกรรมเยอะเลยใช่ไหมคะในฟาร์มจะมีอะไรบ้างอะคะ
ใช่ ครับผม ก็จะมีสัตว์เลี้ยง มีกระต่าย แล้วก็มีแพะที่ป้อนนม
ค่ะ
แล้วก็มีควาย
อ๋อ
ใช่
อยากรู้ว่าที่นี่ค่ะที่สบายดีเนี่ยมีทั้งหมดพื้นที่ประมาณกี่ไร่คะ
พื้นที่อยู่ที่ สามสิบห้า ไร่ครับผม
สามสิบห้าไร่โอ้โหถือว่าใหญ่มากเลย
ใช่ ครับผม
แล้วที่นี่เปิดมากี่ปีแล้วอะคะ
ที่นี่เปิดมา หก ปีแล้วครับผม
หกปีแล้ว
ใช่
ทำไมถึงเริ่มทำสบายดีคาเฟ่
คือเริ่มจากความชอบส่วนตัวอยากทำ
ค่ะ
แล้วก็ชอบ เป็นคนชอบดื่มกาแฟ
อืม
พอคนชอบดื่มกาแฟปุ๊บเนี่ยเราก็เลยอยากจะทำร้านคาเฟ่เล็กๆ ทำเป็นของตัวเองเลยปุ๊บพอวันหนึ่งกระแสตอบรับจากลูกค้าค่อนข้างดี เราก็เลยพัฒนาต่อยอดต่อเติมมาจนมาเป็นโซน
ค่ะ
indoor outdoor แล้วก็ขยับมาเป็นฟาร์มสัตว์เลี้ยง แล้วก็จะมีแปลงผักอยู่ด้านหลัง แปลงผักตัวนี้เพื่อจะส่งวัตถุดิบเข้าไปในครัวหรือหลังบ้านเรา
อ่า
ทั้ง สาขาลพบุรี สาขากรุงเทพ และบวกด้วยสถานการณ์ผักมีราคาแพง เราเลยพัฒนาต่อยอดเพื่อจะมาปลูกเองนำเข้าครัวของเราเองครับผม
โอ้โหเท่าที่ฟังดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่าวันนี้มินน่าจะมีกิจกรรมอะไรหลายๆอย่างให้ทำอีกเยอะเลยใช่ไหมคะโอ่
ครับผมใช
เควันนี้มินพร้อมพร้อมที่จะเป็นลูกสาวชาวไร่ <laughs> พร้อมทำกิจกรรมแล้วค่ะ
ได้เลยเดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่พาไปเลยครับผม
โอเคค่ะ จากทางเข้านะคะเข้ามานะเราก็จะสามารถเห็นตรงนี้เป็นส่วนของคาเฟ่ซึ่ง่เข้ามาเนี่ยมีสัมผัสได้ถึงความอลังการความแบบความมีความ
ใช
loft นิดนึงอยากจะให้อธิบายหน่อยค่ะว่าคอนเซปต์ของคาเฟ่ตรงนี้เนี่ยเรามีคอนเซปต์ยังไงบ้างคะพี่
คอนเซปต์ของคาเฟ่เนี่ยคือเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะเจอบาร์เจอเคาน์เตอร์โซนนี้จะเป็นโซน
อา
indoor
ค่ะ
ใช่จะเป็นแอร์ด้วยสภาวะอากาศร้อนๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็จะนั่งแอร์เย็นๆได้แบบสบาย
ซึ่งตรงนี้ก็ตกแต่งแบบสไตล์ loft นะคะเห็นโคมไฟอันนี้คืออลังการ
ๆใช่ ชิงกะหรี่ อืมสวยสวยครับผม
<laughs> อลังการมากเราก็จะมีเมนูเครื่องดื่มใช่ไหมคะ
ครับผม เมนูเครื่องดื่มก็จะมีหลากหลายก็มีพวกกาแฟสดน้ำผลไม้ปั่น
อืม ค่ะ
อ่าแล้วก็มีพวกอิตาเลียนโซดาต่างๆถ้าเครื่องดื่มต้องสั่งคือชาเขียว
อา ชาเขียว
ใช่ของเราก็จะเรียกว่าเป็นชาเขียวมัทฉะ
อืม
ถือว่าเป็น signature ของเครื่องดื่มได้เลยครับผม
อันนี้คือส่วนแรกคือส่วนของ indoor อยากจะเห็นส่วนที่เป็นส่วนของ outdoor ที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่แล้วพามินไปหน่อยได้ไหมคะ
ได้ ได้ครับผม
โอเคค่ะทางไหนคะ
ทางนี้เลยครับผม
โอเคค่ะโอ้โฮเห็นซุ้มไม้ไผ่ตรงนี้ข้างๆมีต้นไม้ต้นเล็กๆเยอะไปหมดเลยอันนี้เราตั้ง่ใจจะทำเป็นซุ้มอะไรหรือเปล่าคะ
ใช ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มมะเขือเทศให้เขาเลื้อยขึ้นมาใช่แล้วเราจะได้ถ่ายรูปแล้วบางทีเลื้อยขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะเด็ดทานเป็นส้มตำสลัดก็ได้
อ๋อ ค่ะ
ใช่ให้ลูกค้าได้เด็ดมากลับบ้านได้ครับผม
โอ้ โอเคแล้วส่วนนี้อะคะเห็นมีกระท่อมเป็นหลังๆอันนี้เป็นส่วนของโซนร้านอาหารใช่ไหมคะ
ใช่ อันนี้จะเป็นกระท่อมสำหรับให้ลูกค้านั่งทานอาหารได้แต่ละซุ้มจะมีสองแบบ
ค่ะ
คือหนึ่งแบบนั่งโต๊ะสำหรับอ่าผู้สูงอ่าสำหรับสูงอายุ
สำหรับผู้ใหญ่ที่อยากแบบอา
อ่าแล้วจะเป็นฝั่งนู้นปุ๊บเนี่ยเราเราก็จะเป็นสำหรับนั่งพื้น
ค่ะ อ๋อ
ใช่ หรือจะนอนเปลก็ได้
ค่ะ
นอนตะข่ายก็ได้
ค่ะ
นอนได้หมดเลยนอนหลับได้เลยอ่ะ
นอนหลับได้เลย
ใช
คือกิน่อิ่มปุ๊บง่วงปั๊บสามารถนอนพักนะคะแล้วก็เอาขาหย่อน
พูดถูกต้องใช
ริมน้ำได้
่
แอบมองมาทางนี้แอบเห็นอะไรบางอย่างค่ะทุกคนที่นี่มีท่าเรือด้วยโอ้โฮมีเรือให้พร้อมมีไม้พายให้พร้อม
ใช่
คือใครที่มาทานอาหารที่นี่เนี่ยสามารถที่จะมาพายเรือที่นี่ได้เลย
ถูกต้องครับผม
ค่ะเสียค่าใช้จ่ายไหมคะ
อ๋อไม่มีค่าใช้จ่ายครับผม
ฟรีค่ะ
ฟรี
คุณผู้ชมคะมินเดินมายังไม่ทันจะสุดสะพานเจอนี่ <laughs> เสียงแก๊งน้องห่านร้องเพลงต้อนรับมิน <laughs> อันนี้เป็นครอบครัวเดียวกันเลย
ใช่ครอบครัวเดียวกันครับผมครอบครัวพ่อแม่ลูกเขา
อ๋อ ระหว่างที่เรานั่งรับประทานอาหารอยู่ที่กระท่อมก็อาจจะได้ยินเสียงครอบครัวน้องห่านนะคะกำลังสนุกสนานกับการเล่นน้ำหาอาหารอยู่ที่บริเวณนี้
อืม
ว้าว อันนี้ก็เป็นในส่วนของน้องแกะกับน้องแพะใช่ไหม่คะ
ใช
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะอู้อันนี้คือมีสามารถที่จะ
แน่ร้องใหญ่เลย สามารถป้อนนมได้ใช่สำหรับไว้ให้ลูกค้าที่มาเที่ยวป้อนนมนมแพะใช่อ่าเดี๋ยวพี่เปิดให้ดู
ป้อนนมให้เขาได้ อ๋ออันนี้เลยใช่ไหมคะเป็นนมแพะ อ่า
อ่าหยิบได้เลยครับผม อ่าเดี๋ยวพี่จะบอกวิธีการป้อนนมนะครับมันจะเป็นอย่างนี้เลยครับผมอ่ายัดเข้าไปเลยครับผม
ได้ค่ะ อ่า
อ่า
คือครอบครัวไหนที่มีลูกมีหลานนะคะ ก็สามารถที่จะพาน้องๆนะคะ มาลองป้อนนมให้กับน้องแพะน้องแกะกันได้นะ เห็นได้เลยว่าที่นี่เนี่ยจะมีเอ่อน้ำล้อมรอบ
ครับผม
ล้อมรอบฟาร์มเลยใช่ไหมคะ
ใช่ น้ำเราจะอุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์มาก
ใช่มีทั้งปี
อืม อ
ใช่
ื มโอ้นี่มี เอ ที วี ด้วย
ใช่ไว้ให้ลูกลูกค้าขี่เล่นชมสัตว์เลี้ยง
อันนี้สามารถขี่ได้จริง
ขี่ได้จริงครับผม
โอ้โอ้ด้านนั้นมีควายด้วยค่ะ
ได้ นี่ก็คือไฮไลท์สำคัญอีกหนึ่งอย่าง
ไฮไลท์สำคัญอยู่กันเป็นหนึ่งสองสาม
ใช่ ใช่ ครอบครัว
สามตัวนี่ถือว่าเป็นครอบครัวหรือเปล่าคะ
เป็นครอบครัวเลยครับผมใช่
อ๋อเป็นครอบครัวเลย ชื่ออะไรบ้างคะแต่ละตัว
ตัวนี้จะเป็นน้องถุงเงินตัวนู้นถุงทองแล้วก็ลูกเขาคือน้องถุงเพชร
ถุงเพชรโอ้โห
ใช่
จริงๆเนี่ยควายเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างจะหาชมได้ยากเหมือนกันเนาะในสมัยนี้
หายากสมัยนี้เราถึงต้องอนุรักษ์ไว้
อืม และกิจกรรมที่เราน่าจะสามารถผูกมิตรสัมพันธ์
ใจเย็นลูกใจเย็น
<laughs> ให้เขาใกล้ชิดกับเรามากขึ้น ก็คือการป้อนอาหารนั่นเองนะ
อ่า
รอบๆกระท่อมเนี่ยก็จะมีน้ำล้อมรอบ เราก็จะสามารถเห็นน้องควายเดินไปเดินมา หรือว่าเราอาจจะได้โอกาสเห็นน้องควายเล่นน้ำอยู่แถวๆนี้นะคะ น่ารักมากเลยค่ะ เอากินให้หมดลูก
อ่า
แกงส้มชะอมกุ้งค่ะ น้ำแกงส้มนะคะ มีความเข้มข้นมาก แล้วกุ้งก็คือตัวใหญ่มากเลยนะคะนี่
The destination. The destination.
สนับสนุนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล คุณคือผู้ให้ทุกการให้ให้คุณค่าที่ยั่งยืน
พี่กรณ์ค่ะพี่กรณ์พามาตรงนี้
ครับผม
มินเห็นมีกองดินกองทรายกองปุ๋ยเต็มไปหมดเลย อันนี้คือสวนไว้ทำอะไรอะคะ
อันนี้จะเรียกว่าดินผสมใช่
ดินผสม
ในการเพาะปลูกของแต่ละครั้งอันนี้จะส่วนประกอบก็คือก็มีแกลบขาวแกลบดำใบไม้แล้วก็ขี้งัวใช่แล้วเราก็คลุกเคล้าผสมกันได้ที่แล้วเราก็มาหมักก็จะเป็นตัวนี้
ค่ะ อือฮึ อื ม ค่ะ
คราวนี้เรียกดินผสม
ค่ะ
ใช่
ซึ่งดินผสมอันนี้ก็คือเราจะเอาไปใช้ในส่วนของเราเอง
ถูกต้องเพาะปลูกใช่
อันนี้ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจอยากจะเรียนรู้วิธีในการปรุงดินผสมดินสามารถที่จะมาเรียนมาเวิร์กช็อปกับที่นี่ได้ด้วย
ครับผม อ่ามาดูได้มาดูได้
อ่าค่ะ
เดี๋ยวพี่พาไปดูว่าพี่ทำดินผสมแล้วอ่ะผลผลิตอ่ะของผักต่างๆเป็นยังไง
เจ๋งไม่เจ๋งต้องไปพิสูจน์ดู ยังไม่เชื่อที่พี่พูด ต้องไปดูก่อนว่าเป็นยังไง
อ่า ได้ครับผม
<laughs> โอเคค่ะ
โอเคครับ
คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้พี่กรณ์ท้ามินบอกว่าผักที่นี่เนี่ยใช้ดินที่ที่ปรุงเองแล้วสวยมาก
ใช่
ตรงนี้พิสูจน์ให้เห็นแล้วค่ะว่าสวยจริงๆ คือมองไปทางไหนก็มีแต่ผักแบบช่อโตๆกองโตๆเขียวแบบสวยมากๆเลย อยากรู้ว่าผักตรงนี้ที่ปลูกเนี่ยค่ะมีผักอะไรบ้างคะพี่กรณ์
ก็ จะมีด้านนู้นก็จะเป็นพืชผักสวนครัวนะครับผม แล้วก็จะมีอ่าถ้าเป็น
ค่ะ
สามสี่ แถวเนี่ยก็จะเป็นตระกูลผักสลัด
อ่า
ก็จะมี red oak
ค่ะ
green oak แล้วก็ผัก cos แล้วก็หน้าเราเลย
อืม
red coral
ค่ะ
ใช่ที่พุ่มใหญ่ๆอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะจริงๆคือใช้แค่ดินตรงนั้น
ใช่ ใช่ ดินผสม
ก็งามขนาดนี้แล้วเหรอคะ
ใช่
ไม่ใช้สารเคมีเลย
ไม่มีครับผมไม่มี
มินสามารถที่จะเด็ดผักแล้วก็กินตรงนี้ได้เลย
ตัด อ่าตัดทานได้เลย
พวกนี้พร้อมแล้วใช่ไหมคะเทคนิคการตัดคือตัดยังไงคะ
ใช่ เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวพี่ตัดให้ดูนะครับ
ค่ะ
อ่า
อ่าตัดตรงโคนแบบนี้เลย
ใช่ นี่เห็นไหมครับผมเราก็สามารถที่จะหยิบมาอย่างนี้ได้เลยนี่
อา โอ้โฮอันนี้คือพันธุ์อะไรนะคะ
อ่า red coral
Red Coral เป็นผักสลัดที่แบบใหญ่ที่สุดเท่าที่มินเคยเห็นแล้วก็งามมากๆเลยค่ะให้เทียบกับหน้ามินนะคะคือใหญ่กว่าหน้ามินอีก <laughs> เทคนิคการตัดก็คือเราจะตัดตรงโคนมันทีนี้มินขอลองตัดได้ไหมคะ
ใช่เอาลงโคนลงมา ได้เลยเดี๋ยวลองเลยครับนี่เลย
อ่ะ อ่านี่ช่อนี้ใหญ่กว่าอันเมื่อกี้อีกค่ะทุกคนผักนี้เนี่ยเราส่งตรงไปที่ร้านอาหาร
อ่าโอเค ใช่ไปที่ครัวโดยตรง
โดยตรงไปที่ครัวโดยตรงด้วยทีนี้อยากจะลองชิม
สด ได้
อื้อหือ
กรอบไหม
อืมกรอบมาก
ครับผม
อร่อยมากที่สำคัญคือสดมากๆอยากรู้ว่าถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวสนใจอยากจะซื้อกลับบ้านสามารถซื้อได้ไหมคะ
ได้ซื้อได้เลยใช่
อืมค่ะ
เพราะของเราค่อนข้างเยอะอีกอย่างเลยเราก็เอาเข้าเป็นที่ครัวด้วยงั้นเดี๋ยวพี่พาไปดูแล้วกันว่าผักสลัดพวกนี้เราไปทำเมนูอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูข้างบนเลย
โอเคค่ะคุณผู้ชมหิวยังคะถ้าหิวแล้วไปที่ร้านอาหารกันดีกว่า
โอเคครับผม
<laughs> มินหิวแล้วค่ะไปค่ะ
ไป
ตอนนี้นะคะมินก็มาอยู่ในส่วนของกระท่อมซึ่งเป็นไฮไลท์ของคาเฟ่ที่นี่เลยนะคะก็คือบรรยากาศดีมากพร้อมกับอาหารที่ฟูมากๆนะคะซึ่งอยากจะให้พี่แนะนำเลยค่ะว่าเมนูแต่ละเมนูที่ทางร้านเรามีที่วันนี้คัดมาเสิร์ฟให้มินได้ลองทานเนี่ยค่ะมีเมนูอะไรบ้าง
ครับ ได้ฮะ
เมนูแรกเลยเมนูอะไรคะ
เมนูแรกเลยคือสลัดแซ่บแซลมอน
สลัดแซ่บแซลมอน
ครับผม
ทำไมถึงเป็นเมนูนี้คะ
คือเราเอาเครื่องเคียงของผักจากสวนเรามาใช่มาประกอบกัน
ค่ะ เหมือนเราเป็นทำฟิวชั่นเนาะเอาความเป็นไท่ยผสมกับเอ่อแซลมอนที่มาจากแบบฝั่งยุโรปอะไรมาฟิวชั่นผสมกันแล้วก็มีผักซึ่งเป็นผักที่เราเพิ่งไปเก็บมาเมื่อกี้จากในสวน
ใช ครับผม ในสวนเราเอง
อ่ะโอเคค่ะเมนูแรกแล้วเมนูที่สองคืออะไรคะ
ยำทานตะวันกุ้งสด
ยำทานตะวันกุ้งสด
ใช่
ทำไมถึงเลือกทานตะวันคะ
เพราะว่าเป็นของดีที่นี่ผักพื้นบ้านเลยคือที่นี่จะปลูกกันเยอะเลยครับผม
อ่ะกุ้งตัวใหญ่มาก อ่าเมนูต่อไปเลยค่ะ
อ่าแกงส้มชะอมกุ้ง
แกงส้มชะอมกุ้งให้สังเกตความข้น
ครับผม น้ำข้น
เข้มข้นมาก
กุ้ง
กุ้งสดๆเลยแล้วก็ผักชะอมก็คือมาจากใน
ใช่กุ้งสดๆมาชะอมชะอมจากสวนที่นี่
โอ้ โอเคค่ะเมนูต่อไปค่ะ
น้ำตกครับผม
หมูน้ำตกหมูน้ำตกนะคะก็จะมาพร้อมกับเครื่องเคียงซึ่งเป็นผักสลัดจากในสวนเลย
น้ำตกหมู ครับผม เครื่องเคียง ใช่
และนี่โอ้โฮมาตัวใหญ่มาก <chuckles>
ปลากระพงลุยสวน
ปลากะพงลุยสวนค่ะปลากะพงลุยสวนของเรานี่ถือว่าเด็ดยังไงบ้างคะ
ครับผม น้ำยำสำคัญแล้วก็เครื่องเคียงต่างๆเนี่ยคือมาจากสวนเราที่เราปลูกเองด้านหลัง
อา ค่ะก็วันนี้นะคะทั้งห้าเมนูที่พี่กรณ์เลือกมาให้มินเนี่ยจริงๆเป็นเพียงแค่หนึ่งในร้อยเมนูที่ทาง่ที่ทางคาเฟมีนะคะก็ถ้าเกิดว่าใครมาก็สามารถที่จะมาเลือกชมดูเมนูอื่นๆได้เนาะโอเคเรารู้จักกับเมนูอาหารไปแล้วต่อไปเป็นเครื่องดื่มบ้างดีกว่าอามีอะไรบ้างคะ
ครับผม ใช ครับผม ใช่ เครื่องดื่มก็เป็นชาเขียวเลยครับผม
ชาเขียว
ของ signature ของทางร้าน
อา
แล้วก็ถัดไปทางนี้ก็จะเป็นน้ำผลไม้ปั่น
ค่ะ
ครับผม
มีน้ำอะไรบ้างคะ
จะมีน้ำแตงโมมีน้ำสับปะรดปั่น
ค่ะ โอ
ครับผม้
ความพิเศษของน้ำผลไม้เราเนี่ยคิดว่าพิเศษยังไงบ้าง
แก้ พิเศษคือด้วยอ่าเป็นผลไม้สด
ค่ะ
ใช่แก้ดับกระหาย
แก้ดับกระหาย
อากาศร้อนๆแบบนี้ใชื
อ ม
่
<chuckles> ตอนนี้ก็คือแบบท้องร้องแล้วค่ะทุกคนอยากจะลองชิมแล้วค่ะว่าอาหารของที่นี่เนี่ยเด็ดขนาดไหนค่ะ
หิวแล้ว
อ่าคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะเริ่มชิมอาหารแล้วนะคะเริ่มจากเมนูแรกเมนูใกล้ๆก่อนแล้วกันเนาะก็คือแซลมอนแซ่บ แซลมอนสดมากค่ะแล้วก็ที่สำคัญก็คือตัวน้ำเนี่ยรสชาติกำลังกลมกล่อมไม่เผ็ดเกินไม่เปรี้ยวเกินไม่หวานเกินรสชาติกำลังแบบพอดีเลยนะคะเมนูต่อไปนะคะก็ถือว่าเป็น signature ของที่นี่เลยนะคะก็คือเมนูตำทานตะวันกับกุ้งนะคะจะให้ดูกุ้ง <chuckles> กุ้งตัวใหญ่มากเลยค่ะทุกคนนี่ ด้วยความที่แถวนี้นะคะก็จะมีทุ่งทานตะวันอยู่เยอะทางร้านก็เลยเลือกเมนูทานตะวันมาทำเป็นอาหารที่เป็น signature ของทางร้านนะคะ ทานตะวันกรอบมาก เวลาเคี้ยวเข้าไปก็คือแบบมันแบบหนึบหนึบหนึบเลยค่ะ เมนูต่อไปหมูน้ำตกค่ะทุกคน อ่าหมูน้ำตก นี่ อืม คอหมูแบบฉ่ำจริงๆค่ะตอนเคี้ยวเข้าไปแล้วก็เราจะได้กลิ่นของตัวหอมแดงแล้วก็ โหระพาแบบว่าขึ้นจมูกเลยค่ะอร่อยมากเมนูต่อไปนะคะก็คือปลากระพงลุยสวนค่ะปลาตัวโตๆแบบนี้พร้อมกับผักสดๆแบบนี้นะคะ คือตัวปลาค่ะ ทอดกำลังดี ที่สำคัญคือไม่อมน้ำมันเลย น้ำยำที่ยำผสมมาก็คือรสชาติกลมกล่อมด้วย ไม่เผ็ดเกินไป ไม่จืดเกินไป ไม่หวานไม่เค็มเกินไป คือกำลังดีอะค่ะทุกคน เมนูต่อไปนะคะก็คือเมนูแกงส้มชะอมกุ้งค่ะ อยากให้คุณผู้ชมดูน้ำแกงส้มนะคะ มีความเข้มข้นมาก แล้วกุ้งก็คือตัวใหญ่มากเลยนะคะนี่ อันนี้มินชอบมาก เพราะว่าแกงส้มคือเข้มข้นจริงๆค่ะอ่ะ ต่อไปเรามาลองชิมเมนูเครื่องดื่มกันบ้างดีกว่านะคะ เมนูนี้ชาเขียว พี่กรณ์บอกว่าเป็นเมนู signature ของที่นี่นะคะ ผ่านการคิดค้นมาหลายรอบจนได้เป็นชาเขียวมัทฉะ สูตรเฉพาะของคาเฟ่สบายดีค่ะ อืม คือเป็นชาเขียวที่ไม่หวานมาก แล้วก็ได้กลิ่นของมัทฉะแบบเข้มข้นจริงๆค่ะ อืม อันนี้ดีค่ะ ดีจริง ต่อไปคือเป็นเมนูน้ำผลไม้นะคะ ซึ่งใช้ผลไม้สดจริงๆ อันนี้อร่อยมากค่ะ สดชื่นมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงแค่หนึ่งในไม่กี่เมนูที่ทางสบายดีคาเฟ่นะคะมีนะคะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมแวะนะคะ ผ่านมาทางลพบุรีแล้วก็หิวๆนะคะ อยากฝากท้องกับทางสบายดีคาเฟ่ก็อย่าลืมแวะเวียนมาลองชิมอาหารกลางวันอาหารเช้าที่นี่กันนะคะ แล้วก็มานั่งตรงนี้แล้วก็ได้แบบว่าบรรยากาศที่ดีมากนะคะ ได้เห็นน้องควายแล้วก็ได้ยินเสียงสัตว์นะคะ แล้วก็ลมดีแบบนี้นะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะตอนนี้นะคะมินก็ขอเคลียร์อาหารที่อยู่ตรงหน้ามินก่อนนะคะ มีเยอะมาก เพราะว่ามินต้องเติมพลังก่อนที่จะไปทำกิจกรรมอย่างอื่นที่มีในสวนนี้อีกเยอะเลยล่ะค่ะ ที่พักยังคงคอนเซปต์แบบเดิมเลยคือคอนเซปต์สไตล์ loft
ครับ
อ่าห้องนี้คือแบบใหญ่มากเลยค่ะ ห้องพักนี่ขนาดประมาณเท่าไหร่คะ
สามสิบสอง ตารางเมตร
สามสิบสอง ตารางเมตร
ใช่
The destination. The destination.
หลังจากที่เราทำกิจกรรมไปหลายอย่าง กินอิ่มแล้วอร่อยแล้วทำกิจกรรมไปเยอะแล้วนะคะ ที่นี่ก็ยังมีที่พักด้วยสำหรับใครที่อ่ยากจะมานอนพักให้แบบว่าสบายใจก่อนที่จะกลับบ้านนะคะ
ใช
ที่นี่ก็มีที่พักหลากหลายห้องเลยใช่ไหมคะ
มีอยู่ ห้า ห้องครับผมราคาเริ่มต้นอยู่ที่
อืม
เจ็ดร้อย บาท
เจ็ดร้อยบาท
ใช่
โอ้ยไม่แพงเลยนะคะ
ครับผม
แต่ละหลังมีความแตกต่างกันไหมคะ
ความแตกต่างกัน แตกต่างกันนิดหน่อย
อืม
รายละเอียดโดยภาพรวมก็จะคล้าย ๆ กัน
อยากจะเห็นบรรยากาศข้างในแล้วค่ะ
ได้ เชิญ เชิญได้เลยครับผม
โอเคค่ะ โอ้โห เข้ามาในห้องที่พักยังคงคอนเซปต์แบบเดิมเลยคือคอนเซปต์ loft สไตล์ loft
ครับ
อ่าห้องนี้คือแบบใหญ่มากเลยค่ะ ห้องพักนี่ขนาดประมาณเท่าไหร่คะ
สามสิบสอง ตารางเมตร
สามสิบสอง ตารางเมตร
ใช่ ห้องใหญ่ เป็นห้องใหญ่เลยครับผม
ขนาดเท่าแบบคอนโดห้องหนึ่งเลยนะคะ
ใช
ภายใน่ที่พักก็จะมีอะไรบ้างคะ
มีเตียง มีโซฟา แล้วก็มีตู้เย็น
อืม
มีอุปกรณ์
อ๋อ
ใช่ มีเครื่องทำน้ำอุ่น
ค่ะ
ครับผม
คือมีครบเลยค่ะ คุณผู้ชมพักสามารถนอนได้กี่คนคะ
ใช่มีครบเลย สามารถ อ่า ได้ หนึ่ง ครอบครัว
หนึ่งครอบครัว
ใช่ใช่ พ่อแม่ลูก
พ่อแม่ลูกนอนด้วยกันได้
ครับผมครอบครัวเล็กไหม?
เอาครอบครัวเล็ก
<chuckles>
โซฟาใหญ่มากค่ะทุกคน นอนได้แบบว่าสองคนสามคนนะคะ และที่สำคัญเลย ทีวีก็ใหญ่
จอใหญ่ครับ
เตียงใหญ่ โซฟาใหญ่ ทีวีใหญ่นะคะ แล้วก็มีตู้เย็นขนาดใหญ่อีก ทุกอย่างคือแบบใหญ่มาก ถ้าเกิดว่าตอนแรกพี่พี่กรณ์ไม่เฉลยราคามิน มินไม่คิดว่าที่พักนี้จะราคาแบบแค่หลักร้อย
ครับผม ราคาหลักร้อย
ราคาหลักร้อยถูกมาก
ไม่แพง
ราคาเรารวมอาหารเช้าหรือยังคะ
ยังไม่ได้รวมครับผม ก็จะมีของข้างหน้าเลยเป็นร้านอาหาร มีคาเฟ เราสามารถที่จะสั่ง
อืม
แล้วก็จะมีพนักงานมาส่งถึงห้องได้เลย
ค่ะ และที่สำคัญนะคะในห้องนี้เนี่ยจะมีประตูบานใหญ่ ที่เราสามารถจะเปิดรับลมเห็นวิวอ่ะก็ถือว่าที่นี่นะคะ สบายดีคาเฟ่คือมีที่เที่ยว
ครับผม
มีที่กิน
ใช
มีที่พัก
่
มีครบจบในที่เดียวนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะเข้ามาพักผ่อนนะคะ ก็สามารถที่จะมาพักผ่อนในห้องที่แบบใหญ่ขนาดนี้วิวสวยขนาดนี้ในราคาที่ไม่ถึงหลักพันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะหนึ่งวันที่สบายดีรีสอร์ทคาเฟ่แอนด์ฟาร์มถือว่ามินได้ทำกิจกรรมแบบครบวงจรเลยเนาะคือได้มีโอกาสได้เรียนรู้เรื่องของการเกษตร
ครับผม
ได้ตัดผักได้ชิมอาหารอร่อยๆที่ทำมาจากผักสดๆจากฟาร์มนะคะ รวมไปถึงได้เจอสัตว์ทั้งห่าน ทั้งควาย ทั้งแพะ ทั้งแกะนะคะ ที่สำคัญเลยก็คือที่นี่เนี่ยยังมีที่พักแบบครบวงจร่ด้วยนะคะ
ครับผม ใช
อยากจะรู้ค่ะว่าถ้าเกิดสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านที่ดูอยู่แล้วเอ้ยสนใจอยากจะมาเที่ยวที่นี่จัง อยากรู้ว่าที่นี่มีเวลาเปิดปิดกี่โมงยังไงบ้างคะ
ของสบายดีคาเฟ่จะเปิดที่อยู่ที่ แปดโมงครึ่ง
ค่ะ
ปิด หนึ่งทุ่ม หยุดทุกวันอังคารครับผม
อาเปิด
อา
แปดโมงครึ่งปิด
ครับผม
หนึ่งทุ่มหยุดทุกวันอังคารนะคะ
หนึ่งทุ่ม ทุกวันอังคาร
ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากมาก็อย่าลืมมาแวะเวียนที่นี่กันนะคะ แล้วสำหรับตัวที่พักเองอะค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาพักสามารถติดต่อได้ทางไหนบ้างคะ
อ่า มี สอง ช่องทาง ช่องทางที่ หนึ่ง อยู่ที่ติดต่อที่ร้านกาแฟหน้าเคาน์เตอร์ได้เลย
ค่ะ
ช่องทางที่ สอง ทาง inbox ทางเฟซบุ๊ก อ่าพิมพ์คำว่าสบายดี
อา
Cafe' and Farm
อา
เข้าไปสามารถ inbox มาสอบถามราคาได้หรือว่าสน
สอบถามราคาได้จองได้
ถูกต้อง
วันนี้นะคะมินมาเที่ยวที่นี่ก็ทั้งสุขกายสุขใจสบายดีเหมือนกับชื่อของที่นี่เลยนะคะสบายดี
ครับ
Cafe and Resort นะคะ ก็ขอบคุณพี่กรณ์มากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ได้ขอบคุณครับ
พิเศษเช่นเคยนะคะสำหรับแฟนๆรายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทาง เพียงร่วมตอบคำถามประจำสัปดาห์ก็สามารถมีสิทธิ์ลุ้นรับของที่ระลึกกันที่บ้านได้เลยนะคะสำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้มีอยู่ว่าทุกคนชอบทำกิจกรรมไหนนะคะ ในไร่สบายดีแอนด์รีสอร์ทนะคะก็สามารถที่จะร่วมตอบคำถามกันได้เลยนะคะ ที่เพจ Facebook The Destination ประทับใจที่ปลายทางค่ะ ผู้โชคดีก็สามารถรอรับของรางวัลกันอยู่ที่บ้านได้เลยค่ะและตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาไปฟังเฉลยคำถามแล้วก็ผู้โชคดีของประจำสัปดาห์ที่แล้วกันแล้วล่ะค่ะ วันนี้นะคะมินก็ได้มาเที่ยวในสถานที่ที่สามารถจำลองวิถีชีวิตชาวท้องทุ่งท้องนาได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยนะคะมินคิดว่าที่นี่เนี่ยสามารถมาเที่ยวกันได้แบบเพื่อนหรือมาแบบคู่รักหรือมาแบบครอบครัวก็สามารถมาเที่ยวกันได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่มาชมรายการไม่ทันตั้งแต่ต้นหรือว่าอยากจะชมรายการในตอนอื่นๆนะคะก็สามารถชมย้อนหลังได้ทางเพจ Facebook The Destination ประทับใจที่ปลายทางค่ะอย่าลืมติดตามทางรายการนะคะช่อง ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก กันเยอะๆนะคะวันนี้มินและรายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทางต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
The Destination.